ที่นี่คือพระมหาธาตุรัตนเจดีย์กับงานประจำปีวัดธรรมจริยาภิรมย์อำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาครที่เขาจัดบุญใหญ่ต้อนรับปี 68 กับงานสมโภชพระบรมสารีริกธาตุปิดทองขอพรหลวงพ่ออู่ทอง 19-23 กุมภาพันธ์ 68 นี้ รับชมมหรสพฟรี ไม่ว่าจะเป็นโบเจนนุ่นโบวงวาเลนไทน์บังนัด future เอกราชสุวรรณภูมิที่เขาเนี่ยนะจะมาพร้อมกับของกินสุดอร่อย แต่ก่อนจะไปดูของกินกันนะจะพาไปทำบุญกันก่อนไหว้พระกันก่อนดีกว่านะ ซึ่งเมื่อเข้ามาถึงเราจะพบกับซุ้มประตูที่จะพาเราไปสู่พระมหาธาตุรัตนเจดีย์ที่แสนงดงาม ซึ่งจะตั้งอยู่ริมคลองดำเนินสะดวกที่บอกเลยว่าเปล่งประกายสีเหลืองอร่ามยิ่งใหญ่ตระการตางดงามอย่างมาก ซึ่งภายในจะประดิษฐานหลวงพ่ออู่ทองที่มีความงดงามและศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้เราทุกคนเนี่ยนะได้เข้ามากราบไหว้บูชาขอพรกันต้อนรับปี 68 เมื่อทำบุญเสร็จแล้วก็ถึงเวลาไปลุยกันเลย กับร้านอาหารร้านค้าร้านของเล่นเจ้าเด็ดเจ้าดังที่เขาเนี่ยมารวมตัวกันบอกเลยว่าเยอะมากๆเลย และที่พลาดไม่ได้เลยคือหมูปิ้งน้ำจิ้มแจ่วรสแซ่บแค่ 5 บาทสปาเกตตี้นกย่างหอยทอดกรอบๆเห็ดทอดใหญ่ๆหอมๆบอกเลยว่าดูจบแล้วเนี่ยนะชาวบ้านแพ้วชาวสมุทรสาครเนี่ยไม่ควรพลาดเลยปักพิกัดกันมาได้เลยนะ กับงานสมโภชวัดธรรมจริยาภิรมย์ที่อำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาคร